สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำผัดหมูสามชั้นใส่ ดอกต้นหอมนะคะ ต้นหอมวันนี้เราได้ต้นหอมลำต้นใหญ่นะคะ3 กรัมค่ะ เราทำการหั่นพอคำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะล้างให้สะอาดค่ะ วัตถุดิบก็มีหมูสามชั้นค่ะ ต้นหอมนะคะ3 กรัมค่ะ มีน้ำต้มสุกค่ะ กระเทียม น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอย น้ำมัน น้ำปลาค่ะ มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการผัดกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาผัดหมูสามชั้นใส่ต้นดอกหอมนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันร้อนนะคะ เราจะเอาหมูสามชั้นนะคะ ใส่ลงไปผัดก่อนนะคะ ไปผัดเลย เราจะผัดหมูสามชั้นให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ เราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ อีกแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวหมูก็จะสุกแล้วค่ะ เราจะใส่กระเทียมลงไปค่ะ ค่ะ หมูสุกนะคะ เราจะเอากระเทียมนะคะ ลงไป เจียวให้เหลืองหอมค่ะ กระเทียม หอมนะคะ เราจะขอใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ เพื่อให้หมูสามชั้นได้หอมค่ะ แล้วก็น้ำต้มสุกนิดนึงค่ะ สามารถทำตามได้นะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็ ต้นหอมนะใส่ไปเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆนี่อร่อยนะคะ หวานค่ะ เราจะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ นิดนึงก่อนนะคะ ขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ดอกหอมสักนึงก็สุกแล้วค่ะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ผัดหมูสามชั้นใส่ดอกหอมเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานค่ะทำไม่ยากนะคะ เราทำกินเองอร่อยแล้วก็อิ่มด้วยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ